อืมเจอแล้วพี่น้อง เห็ดซุป ปิโร เดี๋ยวเบิ่งเห็ด อันนี้แกงแซบ แกงแซบ เห็ดตัวนี้นะ อืม โอ้ยเป็นหวัด เออมันก็ขึ้นอันนี้ เห็ดตายเบียอันนี้เห็ด กินได้ อืมมันกำลังขึ้นมันได้ขึ้นหลาย หรือว่ามองไม่เห็น สายตาปุขา อ๋อนี่เด้ เออ มันคืออยู่ปนกันเหรอพี่น้อง เห็ดอันนี้กับเห็ดตายเบี้ยเอ้า คืออยู่ไกลกัน ดู มาหนึ่งชั่วโมงก็ได้เต็มขุเต็มถังละ บัดนี้อืม กองไปก่อน ใส่ล่ะมองมากก็เห็นอยู่ อันนี้ไง สายตาพอดี อืมเห็ด ระเบิงเห็ดตายเบี้ยระวังเด้อ ผู้ใดเก็บ อันนี้ระเบิงเห็ดอันนี้เห็ดกินได้ อันนี้เห็ด กลับบ้านเก่าอันนี้เห็ดกินได้ อย่าเก็บผิดเด้อผู้ใดมาอยู่ฟินแลนด์ใหม่ๆบ่ได้สั่งพ่อสั่งแม่เด้ มันจะเกิดอยู่ไกลกันเบิ่งเอาพี่น้อง ว้ายตายตายมันก็มีอยู่เด้ หรือว่าสายตาข่อยมองบ่เห็นนี่เด้ เอา ไปใส่หมดล่ะ สายตา คลืมมาเหรอมองบ่เห็น นี่ไง ยังไงพี่น้องไผบอกว่า ปลาเป็นตะยันเฮียนคนอยู่นี่ ปลาไม่เป็นตะย่านเด้อ